นี่วันนี้เรามาเป็นงานปาล์มเม็กนะครับเป็นงานปาล์มเม็กศูนย์รวมของบริษัท ทั้งหมดเลยนะศูนย์รวมของบริษัททั้งหมดที่เกี่ยวกับปาล์มนะมีน้ำมันมีเกี่ยวอะไรเรามาดูข้างในนะครับ นี่ก็จัดบูธนะจัดบูธพวกบริษัทปาล์มน้ำมันแล้วก็เกี่ยวกับอุตสาหกรรมปาล์มทั้งหมดเลยนะ นี่นะหลายบูธ โอ้นะ โอเคนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เกษตรกรทุกท่านนะครับ อันนี้วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอ ปาล์มเม็กนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ผมก็ได้ถ่ายเพื่อเก็บบรรยากาศนะครับ ให้ดูว่าวงการปาล์มไทยอยู่ประมาณไหนเลยนะครับ ว่ามีนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไร นะครับ เราก็เข้ามานะครับ ก็ตอนแรกก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนเป็นระบบดิจิตอลเลยนะ เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว ผมก็ลงทะเบียนนะครับ มาในนาม สาวิตกินาบาลูนะครับ
เป็นงานนะครับ
จากประเทศมาเลเซียนะครับ อ่านี้เราก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ แล้วลงทะเบียนแล้วก็รับป้ายนะครับ รับป้าย เพื่อที่จะเข้าไปในงานนะครับ นี่นะครับ เราก็เข้าไปในงานนะครับ ว่าในงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในงานก็จัดใหญ่มากนะครับ ก็มีอุตสาหกรรมเกี่ยวกับปาล์มนะครับ มีเครื่องจักร ที่เกี่ยวกับปาล์ม เช่น เครื่องจักรผลิตน้ำมันปาล์ม เครื่องจักร สับนะครับ แล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับ จัดจำหน่าย แล้วก็มี อุปกรณ์เก็บเกี่ยวนะครับ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ เหล็ก นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นบูธของสาวิตกินาบาลูนะครับ ของประเทศมาเลเซียนะครับ นี่ก็ คุยกับลูกค้าแนะนำว่าสายพันธุ์ มาเลเซียเนี่ยดียังไงนะครับ ก็เป็นบูธของทีมงาน พวกผมนะครับ นี่ก็เป็น แล้วก็อันนี้เป็นบูธของสยามนะครับ ของเขานำเข้าเม็ดพันธุ์ก็หลายสายพันธุ์เหมือนกัน ของเขามีซีราด แล้วก็มีเนี่ยเครื่องจักร แล้วก็นี่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปาล์ม ที่ ได้ผลผลิตเกี่ยวกับน้ำมันปาล์ม ประโยชน์น้ำมันปาล์มอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็เป็นสายพันธุ์ของซีราดนะครับ เป็นต้นกล้าของซีราด นี่ก็เป็นบูธของ ภาพรวมนะครับ เป็นภาพรวมของบูธทั่วไป มีหลายบูธมากนะครับ แล้วก็ สายพันธุ์เดี๋ยวนี้ก็พัฒนานะครับ สายพันธุ์พัฒนามาก อันนี้สายพันธุ์ซีราด มีทลายจะประมาณนี้นะครับ ก็เกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเหมือนกัน นะครับ สายพันธุ์พวกนี้ เป็นสายพันธุ์แท้สายพันธุ์ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสายบูธของสุราษฎร์นะครับ สุราษฎร์บ้านเรานะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็พัฒนานะครับ ลักษณะ
มันจะออกเป็นสีแบบนี้นะในสายพันธุ์สุราษฎร์นะสายพันธุ์สุราษฎร์ก็มีตอนนี้ก็
ทลายนะครับจะเป็นสีเหลืองเขียวประมาณนี้นะครับ
พัฒนามาตั้งแต่สุราษฎร์หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปหลายสายพันธุ์แล้วมีจนถึงสุราษฎร์เก้าเลยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งถึงเก้า
เก้าแล้วนะครับ
เลยนะครับ ก็บ้านเราก็พัฒนาประมาณนี้นะครับ
สายพันธุ์บ้านเรา แล้วก็นุ่นต้นกล้านะครับต้นกล้า
แต่ถ้าเทียบกับ ของมาเลเซียนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู
มาเลเซียให้ผลผลิตเยอะมากนะครับ
หลายๆสายพันธุ์นะครับ
เพราะเขาเป็นเทคโนโลยีที่ เขาพัฒนาแล้ว นี่ก็เป็นอุปกรณ์เก็บเกี่ยวนะครับ เป็นที่ทันสมัยนะครับ ก็คือเบาด้วย มีน้ำหนักที่เบา น้ำหนักที่เบาเก็บเกี่ยวง่าย ถ้าต้นปาล์มเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีมันจะเกี่ยวลำบาก ถ้า
นี่เป็น
ไม้เกี่ยวมันแข็ง เอ้ย มันใหญ่ยาวเกินนะครับ ต้องใช้เทคโนโลยีมาช่วย
คาลิก สายพันธุ์คาลิกหกร้อยนะครับสายพันธุ์คาลิกหกร้อย
อันนี้ก็เป็นบูธของคาลิกนะครับ เอ่อ คาลิก มีสายพันธุ์คาลิกนะครับ อันนี้เป็นบูธของ มาเลเซียครับ นี่ก็เป็นเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรเกี่ยวกับปาล์มนะครับ อะไหล่อุปกรณ์ต่างๆ นี่ครับ บูธนี้ท่านนี่เป็นคาลิกนะครับ ต้นกล้าคาลิกนะครับ ต้นกล้าคาลิกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ของมาเลเซียเลยนะ เขาจด สิทธิบัตรของมาเลเซีย
นี่สายพันธุ์ยูนี่นะครับยูนี่
แล้วก็ของบ้านเราก็มีบริษัทเอกชนก็มีของยูนิตนะ
สายพันธุ์ ยูนี่วันนี้นะครับทลายจะใหญ่ประมาณนี้นะครับ
ยูนิวานิชนะครับ
ต้นกล้าเม็ดพันธุ์แล้วก็
เป็นสายพันธุ์ที่ก็ดี
ดูให้ดู
เหมือนกันนะครับ สายพันธุ์ยูนิวานิชตอนนี้ก็
อันนี้เป็นพ่อเนื้อเยื่อนี่เป็นเม็ดนะครับ
พัฒนาไปไกลแล้ว ก็เป็นบริษัทเอกชน อ่า นี่เม็ดพันธุ์นะครับ เม็ดพันธุ์ของยูนินะครับ แล้วก็มีการเพาะเนื้อเยื่อด้วยนะครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับ เมล็ด อ่า ของเขานะครับ แล้วก็เป็นลักษณะบูธของยูนินะครับ อืม คนเยอะมาก
Macam ni lah T empat puluh.
อ่า นี่เป็นเก็บ เกี่ยวนะครับ
อ๋อ
T empat puluh
เป็นบูธของ
ที่ปกตินี่
ni dua puluh kaki sambung dua puluh kaki.
มาเลเซียนะครับ เป็น ไม้เกี่ยว เคียวนะครับ ก็คือเก็บเกี่ยวเม็ดปาล์มนะครับ แต่ผมให้ฟังวิดีโอนี้นะ
ฮะ
ว่าเขาพูด ยังไง อธิบายยังไง
แล้วก็
Nombor satu, saiz tiga puluh empat.
ฮะ
Kami akan guna yang lagi kecil, saiz tiga puluh untuk gam kat dalam dan sapu macam ni. Ha, gam guna gam epoxy. Ini gam epoxy.
ฮะ
Ha, sambung sebelah dalam.
อ๋อ
Kalau yang pokok tinggi,
ฮะ
kami, kami ada dua saiz.
ฮะ
Okey, ni pokok tinggi punya.
ฮะ
Nampak dia punya curve lagi panjang.
ฮะ lagi banyak.
Lagi satu kami ada yang pokok rendah. Dia pendek sikit lah. Ha, ini pokok rendah. Rendah.
Panjang ini. Oh, tajam.
Oh, tajam, tajam. Oh, sebab ini,
คมมากเลยครับ
ini ah dia jenis material yang lambat untuk tumpul. Kalau you nak check kan, kami ada satu cara untuk check dia punya sharpness. You see ada hole kat dalam ni. So kalau mata dia touch hole tu, ah dia sentuh tu, sudah cukup tajam, boleh guna. Boleh terus pakai. Kalau dia tak sentuh, dia jauh daripada lubang, kena asah mata uh, badan.
Asah dengan batu dengan apa? Batu asah. Oh. Ini batu asah.
Ha.
อ๋อ นี่ที่รับมีดครับที่รับมีดตานี่
Macam batu asah ni kita ada kod dia lah. Kalau yang kod rendah ni, dia, dia kasar untuk asah badan. Dia punya badan. Kalau yang kod uh, tinggi Dia halus untuk asah mata. Dan dia asah dia tak perlu pakai air pun. Dia macam relax.
Ini mata dia satu berapa?
อันนี้ก็เป็นไม้เกี่ยวต้นปาล์มนะครับ เป็นตามีด อันนี้ผมแนะนำเลยของเขาใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เหล็กก็เบานะครับ อ่า
Oh, dia bagi dua.
ขอแนะนำเลยนะครับ
ตามีนะ
อันนี้ก็เป็นบูธของ
ตามีของบริษัท ของบริษัทปาล์ม
ปุ๋ยตาไก่นะครับ นี่หลายบริษัทรวมตัวกันนะครับ นี่เขา
ก็
นำเข้าจาก
มีเกี่ยวกับปาล์มด้วยนะ
เม็ดพันธุ์ก็คือยาคัมบี้
เป็นปาล์มอะไรพี่
เอ็มแอล นะครับ ของ
ของ เอ ไฮบริดไฮบริด้าเอไฮบริด้า
เฟลด้านะครับแล้วก็เอ เอ ฮาบิด้าหนึ่งนะครับ
ของเฟลด้าด้วยนี่
ก็มีจัดจำหน่ายอุปกรณ์เกี่ยวกับปาล์มนะครับเก็บเกี่ยวปาล์มนะครับ
ยากามี่เมลู
นี่
ของบริษัทโตโยต้าหัวไก่นะนี่เป็นบูธของตาหัวไก่
ครับ อันนี้ก็ เป็นบูธที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ช่วยกันให้เกษตรกรมีสายพันธุ์ดีๆนะครับบ้านเรา
นี่เป็นปาล์มนะครับเป็นปาล์มสาวิกินาบาลูนะเป็นปาล์มสาวิกินาบาลูตอนนี้กี่เดือนแล้ววะลุง
อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์สาวิกินาบาลูนะ
อันนี้สองเดือนกว่าๆครับสองเดือนกว่าๆครับผมอันนี้ต้นสวยนะฮะ
สองเดือนกว่าๆลักษณะอย่างนี้นะสองเดือนกว่าๆใช่เป็นเป็นเม็ดพันธุ์เป็นเม็ดพันธุ์จากมาเลเซียนะนี่ต้นกล้าจากมาเลเซียนำเข้ามานะครับ
เพราะ เพราะจากมันเลย ที่รัสซาบะนะรัสซาบะเมืองที่นาโกตาบาลูนะครับผลิตที่เมืองตาวาวนะฮะครับ
นี่นะครับ รัฐซาบะนะ ใช่ใช่ สายพันธุ์มาเลแท้เลยนะครับ
อ่าอันนี้ของเราเม็ดมีสแกน
ใช่ ใช่
ครับนี่บริษัทสาวิตกินาบาลูเองนำเข้ามาเลเซียนะนำเข้ามาเอง
สาวิกินาบาลูมาเลเซียนะ มาเลเซียใช่
อ่าครับผม
ใช่
ครับผมแปลงเพาะอะไรครับลุงแปลงเพาะอยู่ที่อ่าพังงาครับพังงา
นี่นะครับ อันนี้เป็นสาวิตกินาบาลูนะเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูเป็นของ
อยู่พังงาอยู่โคกกอย
เป็นวิดีโอนะเป็นวิดีโอภายใน
โคกกอยพังงาครับโคกกอย
ก็เม็ดพันธุ์ลักษณะแบบนี้นะเป็นบูธนะ
อะไรนะฮะ
ก็โอเคนะครับอันนี้ก็
วันนี้เราเป็นงาน มันเป็นงาน
ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ
นี่เป็นงานลักษณะงานอย่างนี้นะ
ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ
นี่นะเป็นงานลักษณะเป็นบูธออกบูธนะเป็นงานปาล์มปาล์มเมก
หรือไม่ก็ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ อาบังการเกษตรนะครับ
นี่เป็นงานปาล์มเมก
วิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
นี่แบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ